ขอเจริญพร การให้คือความสุข การให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ความสุขของผู้รับคือความยินดีที่ได้ รับ สิ่งที่มอบให้ในขณะที่ผู้ให้นั้นสุขใจที่ได้ช่วยหรือและแบ่งเบาความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การให้ที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นการให้ ที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับนั้นมีความสุขให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความเต็มใจและเปี่ยมไปด้วยเมตตาจิต ไม่รู้สึกเสียดายหรืออะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ให้นั้นและเป็นการได้รับสิ่งตอบแทนกลับคืนมานั้นเป็นเพียงผลพลอยได้จากการให้เช่น การให้ของขวัญวันปีใหม่ ซึ่งเรามักจะได้รับของขวัญกลับคืนมาด้วย ด้วยเช่นกันนี่พระพุทธเจ้า เป็นตัวอย่างที่ประเสริฐที่สุด ในเรื่องของการเสียสละประโยชน์ความสุขส่วนตัวเพื่อไปแสวงหาความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นความสุขแก่ผู้อื่น การออกบวชของพระพุทธเจ้าเป็นการเสด็จออก มหาอภิ เนศลม การเสด็จออกเพื่อ คุณอันยิ่งใหญ่ของ พระองค์ ทรงศึกษาและบำเพ็ญความเพียรด้วยความยากลำบากแสนสาหัสจนกระทั่งตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และได้แสดงธรรม นั้นให้แก่ เทวดาและมนุษย์และสัตว์ ทั้งสั่งสอนพระสาวกทั้งหลายให้เผยแผ่ ธรรมแก่ชาวโลกเพื่อให้พ้นจากความมืดบอด พ้นจากความหลงผิดและชี้ทางที่ถูกที่ชอบให้พวกเราได้เดินตาม ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสกับพระสาพระสาวก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุข นี่เพื่อความสุขอันได้แก่เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เธอเธอทั้งหลายจงแสดงธรรม งามในเบื้องบนงามในท่ามกลางงามในที่สุดจงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัด พร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิงในโลกนี้ สัตว์พวกนี้มีกิเลสเพียงดังธุลี ในจักษุเบาบางยังมีอยู่เพราะไม่ได้ฟังธรรมสัตว์พวกนั้นจึง เสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรม ได้ยังจะมีแม้เราจะกระทำแม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังตรัสว่า เราเองก็จะไปเหมือนกัน จะเห็นว่าทรงอุทิศตนเพื่อทำประโยชน์เพื่อความสุขของ ผู้อื่นตลอดเวลา งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุดหมายถึงศีลสมาธิปัญญา รวมเรียกว่าไตรสิกขาซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสำคัญตามหลักพระพุทธศาสนาโดยมีเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม คือเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวอัตตาตัวตนเมื่อจิตใจบริสุทธิ์แล้วธรรมชาติของจิตที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็จะปรากฏขึ้นสำหรับพระอรหันต์เมื่อหมดกิเลส มีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วหน้าที่ในชีวิตทั้งหมดก็ เพื่อประโยชน์ของความสุขของมหาชนการประกาศพระพุทธศาสนาศาสนาจึงแสดงถึงหน้าที่ ในชีวิต การให้นี่คืออะไร ให้อะไรบ้าง ดังที่กล่าวกล่าวแล้วว่า เราทุกคนให้ได้โดย ไม่มีขีดจำกัด แสดงต้องแสดงจะต้องตั้งอยู่ในบนฐานของศีลธรรม ให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และทำให้ผู้อื่นมีความสุขเพิ่มขึ้นไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึงจะได้ ผู้จะถึงจะให้ผู้อื่นได้เพียงแค่มีเจตนาที่ดีและบริสุทธิ์ใจ ที่จะให้ตามกำลังของเราทุกคนก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ประเภทของทานที่ควรให้ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่ สี่ประการหรือสี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง อามิสทานคือการให้วัตถุสิ่งของพระพุทธเจ้าตรัสว่าข้าวสุกอาหารและน้ำเป็นทรัพย์โดยปรมัตถ์สิ่งอื่นเป็นทรัพย์โดยบัญญัติ เพราะเกิดจากการสมมุติของคนที่ทำให้เกิดความจำเป็นเช่นเงินทองเพชรพลอยเอ่อกินไม่ได้และไม่มีประโยชน์ สอง อภัยทานคือการยกโทษ ด้วยการไม่พยาบาทจองเวร เป็นทานที่ให้ได้ ยากที่สุดโดยเฉพาะการให้อภัยศัตรูหรือผู้ที่ทำร้ายตนอย่างสาหัส สาม วิทยาทานคือการให้ความรู้ทางโลก สี่ ธรรมทานคือการให้ความรู้ทางธรรม โดยเฉพาะความรู้ทางพระพุทธศาสนาได้ชื่อว่า <coughs> ทุกให้ทุกอย่าง จะเห็นว่ามีถึงสามในสี่ ประเภทของทานที่เราสามารถให้ได้โดยไม่จำ จำเป็นต้องใช้เงินทองแต่ใช้จิตใจที่ดีไม่มีพยาบาทในการทำ นั้นคืออภัยทานวิทยาทานและธรรมทานญาติโยมทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วทุกประการของทานนั้นมีประโยชน์และช่วยค้ำจุนชีวิตคน ช่วยให้เกิด ช่วยให้เขาเกิดมีความพึงที่พึ่งอาศัยในชาตินี้แต่ทำทานเนี่ย ทานนั้นเป็นเลิศที่สุดเพราะช่วยให้เขารู้จัก พึ่งพึ่งตนเองได้ต่อไปทั้งชาตินี้และชาติหน้าด้วย ส่วนอภัยทานนั้นทำได้ยากที่สุด ในการทำทานให้เกิดผลบุญสุดสูงสุดนั้น ตัวผู้ให้ก็ต้องมีเจตนาที่จะให้ด้วยความบริสุทธิ์ ซึ่งเจตนานั้นต้องมีพร้อมทั้งสามระยะนั่นก็คือหนึ่งระยะก่อนการให้ทานสองระยะที่กำลังให้ทานสามระยะหลังการให้ทาน ทั้งสามระยะเวลานี้จำเป็นต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ร่าเริงและยินดีในในทานที่ให้ไปโดยคิดว่าตัวผู้รับเองจะมีความสุขจากทานที่ตนเองได้เสียสละให้ไป อย่างนี้เป็นต้น อาตมาก็ยกเป็นตัวอย่างพอสังเขปเพื่อญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจ ก็ขอเจริญพร